ไหนๆก็พูดแรงฮะ <laughs> เอาอีกหน่อยแล้วกัน ผมอยู่คนเดียวผมมีความสุขมากพอละ ผมไม่ต้องออกไปแข่งแย่งแข่งขัน เหมือนออกไปแม่งก็เอาหน้าหนังควยหน้าหนังหีมาหุ้มเบ่งกลิ่นใส่กัน ไม่ค่อยอยากพูดเหมือนกันนะเนี่ย แต่มันก็เป็นโลกความจริงอ่ะไม่ต้องตั้งใจเรียนหรอก เดี๋ยวจบมาโคตรพ่อโคตรแม่มึงก็ยัดเส้นสายเอาแล้วก็ไม่มีเหี้ยอะไรก็มาเบ่งพลังอำนาจกัน ผมละ <laughs> มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะของคนบนโลกผมก็ไม่อะไรก็ครับครับ โดนดูถูกเหยียดหยาม ก็ไปนั่งกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยคนเดียวพยายาม <laughs> จะไม่สนโลก แต่ก็โดนดูถูกเหยียดหยามว่า ไอ้เหี้ยเป็นตัวเหี้ยกินเหล้าทุกวันตัวเหี้ยเนี่ย มันก็ทำให้ผม หลีกหนีสิ่งพวกนั้นนะ โอเคครับตอนนี้ผมไม่ยุ่งกับใครแล้ว <laughs> บางครั้งก็ไม่ต้องตั้งใจเรียนหรอกเดี๋ยวโคตรพ่อโคตรแม่ก็มีเส้นสายไม่ต้องตั้งใจเรียนหรอก ทำตัว หีเหม็นหีหอมเข้าไว้ เดี๋ยวก็ มียัดเส้นสายเข้างานอะไรเงี้ย ก็มันก็คือความเป็นจริงแหละ บางครั้ง <laughs> เรียนแทบตายบางครั้งก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะบางครั้งก็ ต้องอาศัยเส้นสายอะไรเงี้ยแล้วพอได้มาก็มาเหยียบ ผู้ต่ำต้อยกว่าอะไรเงี้ยมันเป็นโลกของเป็นปกติของโลกมนุษย์ละมั้ง ที่ผมบอกว่า มีพลังเส้นสายอะไรใครได้อะไรเงี้ย มีกินควยกินหีเหม็นก็ ช่วยคนยากคนจนอะไรหน่อยเว้ยไม่ใช่นี่นะ ผมละ <laughs> ไม่ยุ่งกับใครแล้วผมมีความสุขมากพอแล้วอยู่คนเดียวอยู่กลางทุ่งครับ เพราะบางครั้งมันก็เหมือนตอแหลกันไปกันมาไม่อะไรหรอกได้มา ผิดผิดถูกถูก ใครที่ทำดีได้มาถูกๆก็ขอให้แม่งเจริญก้าวหน้าขึ้นไป ครับแต่ไอ้คนที่แม่งนี่ก็ชิบหายชิบหายไปชั่วลูกชั่วหลาน โคตรเลยทั้งโคตรแม่งเลยสัตว์ <laughs> ต่อยอดกับคลิปที่แล้วนะครับ คนดีเจริญรุ่งเรืองไปครับ แต่มันก็คือเรื่องความเป็นจริงนะไหนๆก็พูดแล้วก็คือเรื่องความเป็นจริง แล้ว คนมันไม่ดูที่ความถูกอะไรหรอก มันดูที่ ควยเหม็น หีเหม็น คือเปรียบเทียบคือ มีสี มันกราบไหว้ละ <chuckles> แต่ พวกคนถูกต้องอาจจะกลายเป็นคนผิดก็ได้นะ พวก หีเหม็นควยเหม็นอะไรเงี้ย อาจจะเป็นคนดีเลยก็ได้โดน ยกมือไหว้โดนสรรเสริญขึ้นไป <chuckles> ดูในหน่วยงานพวกคุณแล้วกัน มันจะเป็นจาก ควยเหม็นหีเหม็นอะไรประมาณนี้แหละ <chuckles> ไปแล้วผมทำงานดีกว่า โอ้ย จิตผมหลุด <chuckles> ไม่หลุดหรอกมันคือโลกความเป็นจริง ยังไงก็ใครทำอะไรผิดก็ อย่ามาเหยียบให้คนต่ำต้อยมันจมลงไปแล้ว คนสังคมมันมักเป็นอย่างเงี้ย ผมก็คุย อ้อนวอนขอแล้วไอ้ไม่อ้อนวอนอะขอ ไม่อยาก ให้รู้ไว้ ไม่อยากจะไปอ้อนวอนไปขออะไรนะ เหมือนยิ่งอ้อนวอนยิ่งขอก็ยิ่งโดนดูถูกเหยียดหยามเข้าไปอะคนมันมักจะเป็นเงี้ย ชอบดูถูกเหยียดหยามชอบเพื่อความสะใจ <chuckles> โอเคครับยังไงก็ใครทำดีก็ให้เจริญเจริญแค่นี้แล้วกันนะหยุดพูดแล้ว <chuckles> มันก็กลายเป็นสารพิษในตัวผมด้วยผมมีความสุขมากพอแล้วอยู่กลางทุ่งคนเดียวอยู่กับธรรมชาติไม่ต้องไป วุ่นวายกับกลิ่นควยของใครละ <chuckles> ไปแล้วครับไม่พูดแล้วครับโทษครับที่พูดไม่ดีครับ